อุ๊ย เห็นนะ บอย ปกรณ์ ควงเด็กมาดูหนังรอบดึก สถานะหัวใจกำลังไปได้สวยเลยล่ะค่ะสำหรับเฟย์ พรปวีณ์ นีลสิงห์ ที่กำลังศึกษาคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มหล่อมาดกวนอย่างบอย ปกรณ์ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็แฮปปี้ดี แต่ยังไม่พร้อมเรียกแฟน แต่ก็อวดโมเมนต์หวานๆมาให้ได้เห็นกัน จนถูกแซวว่าคลั่งรักกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดใน TikTok ก็มีคนเจอบอยเฟย์ได้พาน้องวันใหม่มาดูหนังที่ห้างแห่งหนึ่ง เป็นคลิปน่ารักน่ารักอบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ และก็ดูเหมือนว่าน้องวันใหม่นั้นจะเข้ากับพี่เฟย์ได้เป็นอย่างดี เดินข้างกันตัวไม่ห่างเลยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หากใครที่ยังจำได้น้องวันใหม่เคยร้องไห้ เพราะไม่อยากให้หนุ่มบอยนั้นมีแฟนมาแล้ว แต่ตอนนี้น้องสาวก็เริ่มโตขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เป็นภาพที่น่ารักจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ